สวัสดีครับอ่ากลับมาพบกับพวกเรานะครับที่ร้าน
สวัสดีค่ะ
Thundersuperbike นนทบุรีนะครับ
ค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านมาชมสาย classic ของที่ร้านกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าตอนนี้นะมีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะไปจนถึง
ใช่ครับผม
หกร้อยห้าสิบ ซีซี ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ขนกันมาจุกๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอบกระซิบโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ
นะฮะ ได้เลย
ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้า
ครับ ใช่ครับฟรีค่าดำเนินการใช่ครับ
ทั้งร้านเลยนะลูกค้านะคะ ฟรีเลยนะคะ ลูกค้ามาคุยรายละเอียดเรื่องเงินดาวน์อย่างเดียวได้เลยนะคะลูกค้าหรือท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ครับผม
ลูกค้าตอนนี้เรามีบริการจัดส่งด้วยนะคะส่งฟรี
ใช่ครับฟรีใช่ครับ
ทั่วประเทศเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าพี่ๆท่านใดชอบคันไหน capture หน้าจอนะแล้วมาขอรายละเอียดพวกเราสี่คนได้เลยนะคะ
ครับผม
ไม่ลีลาเนาะเดี๋ยวเราไล่กันให้ชมตั้งแต่คันแรกกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ใช่ครับมาดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะครับคันนี้เป็นเจ้า Royal Enfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลราคาคันนี้เราเปิดอยู่แค่เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาว เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นรถสีส้มเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยนะฮะมีชิลหน้ามานะครับอ่าคันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับไม่มีชนนะฮะที่สำคัญเลขไมล์แท้นะครับสภาพรถนะครับสวยนะฮะฝาแข้งเครื่องท่อนะครับสวยใสนะครับสะอาดนะครับใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่ะสำหรับคันต่อมานะครับ นี่เลยรุ่นนิยมอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ Continental จี ที หกห้าศูนย์ นะครับ คันนี้นะเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสภาพรถใหม่มากๆนะ ชิวหน้าแต่ง Royal Enfield นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วด้วยนะครับ คันนี้ กาดออยแต่งนะครับ มีมาให้นะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง classic เลยนะครับ นี่ออกทั้งซ้ายและขวาเลยนะ แถมเบาะแต่งมาให้ด้วยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะ ยังอยู่ในคลาส จี ที หกห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้านี่รอบคันคันนี้นะลูกค้าเป็นสีเทาโคมค่ะ สภาพนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคานะคะเราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าดูความใหม่ได้เลยนะคะ รอบคันสภาพสวยใสเลยนะคะ มีการอ้อยแต่งค่ะ กันล้มแต่งรอบเครื่องสภาพสวยนะคะ ได้ท่อแต่งทรง classic ไปพร้อมด้วย ท้ายแต่งมาเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายแต่งมาครบแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะ แคปเจอร์หน้าจอได้เลยค่ะ
อ่าครับมาพบกับคันต่อไปเป็นเจ้า จี ที ห้าสามห้า ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Royal Enfield แต่งสวยเลยนะครับ สไตล์ custom นะครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี สิบหก เลขไมล์เพียง แปดพัน ครับผม ของแต่งตัวนี้ก็จะมีพอประมาณครับ อย่างเช่นก็จะเป็นท่อแต่งสไตล์ Scramble ครับผม แล้วก็จะเป็นเบาะหนังหุ้มแต่งมาครับ สภาพโดยรอบก็ยังคงความ classic อยู่เหมือนเดิมครับผม ตัวแฮนด์ตัวกระจกก็จะเป็นทรง classic ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อครับ คันนี้เป็น Royal Enfield นะครับ Bullet Classic ห้าร้อย นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้วิ่งมาเพียง สองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ รถสภาพสวยวิ่งน้อยนะฮะ สีเดิมโรงงานนะครับ โครเมียมเงาใสนะครับ สะอาดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถวิ่งน้อยๆนะครับ ที่ร้านรับประกันเลขกิโลแท้แน่นอนนะครับ
อ่ะนะครับสำหรับคันต่อมานะครับ เรามาดูกันกับค่าย Benelli นะนี่ classic ตัวประหยัดเลยนะครับ Imperial สี่ร้อย นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง สองพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะนี่นะฮะรถเดิมนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับ ใครอยากได้รถเดิมๆเหมือนออกป้ายแดงนะครับ รีบมาดูนะครับ จับจองกันได้เลย
มาดูอีกหนึ่งคันนะคะยังอยู่ในสาย Imperial สี่ร้อย นะคะ ลูกค้ารถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้านี่รอบคันสีดำค่ะ ลูกค้าเลขไมล์มาที่ ห้าพัน กิโลราคาเราเปิดจำหน่ายที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆดูรอบคันได้เลยนะคะ มีกระจุงกระจกเดิมไฟเลี้ยวทรงเดิมนะคะ ลูกค้านี่บางคนบางคนไม่มีรอยค่ะ สภาพยางสภาพสวยใสนะคะ รอบเครื่องรอบคันยังถือว่าสภาพกิบกิบสภาพป้ายแดงได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบสาย Imperial นะคะ สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยค่ะ
อ่ามาพบกับคันต่อไปยังเป็นเจ้า Benelli อยู่นะครับ Rio Chino สองห้าศูนย์ ครับผมตัวนี้จะเป็นรถปี ยี่สิบ เลขไมล์ สามพัน ครับผม ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน ครับผม รถตัวนี้สภาพใหม่มากครับ ไร้ริ้วรอยเลยน้องๆมือหนึ่งเลยครับคันนี้ ของแต่งตัวนี้จะมีมาให้ก็จะเป็นท่อทรงของโยชิมุระนะครับผม สภาพโดยรอบตัวคันสภาพใหม่มากเลยครับ สไตล์รถเดิมๆไร้ริ้วรอยเลยครับผมคันนี้
มามาดูกันต่อครับกับทรง cruiser กันบ้างนะฮะคันนี้เป็น Honda Rebel ห้าร้อย นะครับ คันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบเก้า วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะฮะ มีของแต่งมากมายเลยนะ มีชุดแต่งนะครับจาก Diablo นะฮะ เป็นโม่งนะครับชุดโม่งเป็นชุดแท้นะครับจาก Diablo นะครับ มีที่ครอบถังแต่งนะครับของ Diablo เช่นกันนะฮะ อ่าและคันนี้มาพร้อมกับนะครับชุดท่อแต่ง Diablo นะฮะ เสียงเพราะนุ่มๆเลยนะครับ คันนี้ก็มีแหลกท้ายมาให้ด้วยนะครับอ่า ใครสนใจคันนี้ครับสอบถามได้เลยนะครับ
อ่ะอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Rebel ห้าร้อยนะ คันนี้นะครับแต่งมาหมอบๆหน่อยนะครับ นี่เลย รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะ ยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับ คันนี้ นะฮะ แฮนด์นะครับ ใส่แฮนด์หมอบมาให้แล้วนะฮะ ของคันนี้เลย เบาะแต่งมาใหม่นะครับสภาพรถเนี่ยสวยๆเลยนะครับ นี่
มาดูคันถัดมาค่ะลูกค้าคันนี้จะเป็นเจ้า Honda Rebel ห้าร้อย นะคะ รอบคันคันนี้สีน้ำเงินดำ บอกเลยเห็นสภาพนี้ได้ชุดแต่งของ เอช ทู ซี เกือบทั้งคันนะคะพี่ๆ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเปิดจำหน่ายที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไล่ให้ชมรอบค่ะนี่ตัวนี้มียกแท่นนะคะ ใส่มาครบแล้วนะคะนี่กระจุงกระจกแต่งเซ็ตเข้าทรงค่ะลูกค้าไฟหน้านะคะ แอล อี ดี เรียบร้อยค่ะพี่ๆนะคะ การ์ดหม้อน้ำนะคะ แคชบาร์อย่างที่บอกนะ ชุดแต่งก็คุ้มแล้วค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญด้านหลังมีปี๊บให้พร้อมด้วยถึงสองใบพนักพิงติดแต่งให้ครบเลยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะ เข้ามาดูรถได้เลยค่ะ
อ่าต่อไปก็ยังพบกับเจ้า Honda Rebel นะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นไซส์คลาสสามร้อยซีซีนะครับผม จะเป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน โลครับผม ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน เองครับ ตัวนี้รถสภาพสวยมากเลยครับผมมาพร้อมกับยาง ลายฟันเลื่อยเต็มๆเลยครับผมคันนี้ สภาพรอบตัวรถก็ยังจะเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะครับ ของแต่งก็จะมีเป็นพนักพิงเบาะหลังให้เพิ่มมานะครับผมคันนี้ แต่งสวยสไตล์ chopper เลยนะครับ
มาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันต่อครับ Honda Rebel สามร้อย นะครับ แต่งเต็มนะครับ จากชุดแต่ง เอช ทู ซี รอบคันเลยนะฮะ รถคันนี้เป็นรถโมเดล สองพันสิบแปดจุดสองพันสิบเก้า นะ วิ่ง แปดพัน โลนะครับ เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สภาพแต่งคุ้มๆไปเลยครับคันนี้นะฮะ ของแต่ง เอช ทู ซี มากมายนะครับ ฝากระปุกแต่งแฮนด์แต่งนะฮะ ชุดกระอุดตุ๊กตาแฮนด์นะครับ อ่าแล้วก็มีพวกชุดอ่าชุดอกครอบอกล่างแต่งนะฮะ กันล้ม crash bar พักเท้า เอช ทู ซี นะครับทั้งคันเลย แล้วก็คันนี้นะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าสามใบนะครับ พร้อมเดินทางไกลได้เลยนะครับ สภาพสวยเลย
อ่ะเรามาดูคันสุดท้ายกันนะครับสำหรับเจ้า Rebel สามร้อยนะ คันนี้แต่งมาอย่างสวยเลยนะครับ คันนี้นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นตัวโฉมใหม่นะครับ ไฟ แอล อี ดี แล้วนะ แต่งเต็มมาเลยนะครับ คันนี้แต่งมาแนวสไตล์แบบว่ารถไกลเลยนะฮะ นี่ไม่ว่าจะเป็นโม่งหน้าแต่งนะครับ นี่แฮนด์แต่งทรงสูงนะครับ นี่ทำมาให้ครบเลยนะฮะ เครื่องยนต์สวยๆนะครับ คันนี้นะครับจะมีกล่องหลังมาให้ด้วย แล้วก็เบาะแต่งทรงฮาร์เลย์มาให้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้สวยถูกใจแน่นอน
ครับผม
ครับ
อ่า
ก็สำหรับวันนี้นะครับนี่ก็
โอ้โหมีให้เลือกมากมายนะเพียบเลย
เยอะ มากๆนะฮะ
ใช่
อ่าโปรโมชั่นเดือนนี้เป็นยังไงครับคุณตั้ม
อ่าเหมือนเดิมครับก็คือค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีนะฮะสำหรับเดือนนี้นะครับ
ใช่
อ่าที่สำคัญนะรถต่างจังหวัดเนี่ยเรามีบริการส่งให้ฟรีด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ฟรีนะครับ
อ่า
ตอนนี้โปรโมชั่นร้อนมากๆ
เงินสดเรามีส่วนลดให้อีกด้วยเนาะอ่าใช่สภาพ
ใช่ นะครับ ก็วันนี้นะครับก็พาชมแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปรวมคราวหน้านะครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
อ่าสวัสดีครัับ
บ